คือเสน่ห์ของมันเนี่ยโมเดลรถไฟจำลองเนี่ย มันคือความเหมือนจริงของของรถไฟ เราเองเนี่ย เป็นทุกอย่างบน layout เป็นทั้งคนขับเป็นทั้งนายสถานีเป็นทั้งผู้โดยสารเป็นแม้แต่คนเดินข้างทางแล้วเราสามารถควบคุมทุกอย่างได้ควบคุมแล้วก็สร้างภารกิจของแต่ละขบวนในการวิ่งขบวนนี้จะวิ่งไปไหน แล้วจะจอดเมื่อไหร่แล้วจะตัดถ้าถึงสถานีแล้วจะตัดตู้ไหมหัวจักรเสียหรือเปล่าเสียเปลี่ยนหัวจักรได้เพราะเรารู้เรื่องรถไฟถ้าคนที่ไม่รู้เขาก็จะวิ่งไปเรื่อยจะถามไปวิ่งสักสามสี่รอบเดี๋ยวก็เบื่อแต่ถ้าคุณสร้างภารกิจในในบน layout ได้คุณเล่นได้ตลอดชีวิต ผมสุจินต์ เกยสุวรรณนะครับชื่อเล่นชื่อตุ๋ยครับผม ตอนนี้ทำงานแบบงานโมเดลเต็มตัวแล้ว <laughs> ทำมาร่วมยี่สิบปีแล้ว
คือ
ครับผม
อาชีพก็คือนักทำโมเดลเลย
ใช่ครับ ในเมืองไทยนี่มีคนทำอยู่ประมาณสักสี่ห้าคนที่เป็นทำเป็นอาชีพนะ ที่ทำแบบจริงจังแบบผมเนี่ย
อืม
ถ้าจุดเริ่มต้นเลยจริงๆเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยของผมเนี่ยเป็นครอบครัวของคนรถไฟ
ครับ
อ่าเขาเรียกคอรฟอสมัยก่อนอ่าผมเองเนี่ยได้ได้ติดตามคุณพ่อเนี่ย
อืม
นั่งรถไฟไปเรื่อย
อืม
ไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยไปแกไปตรวจงานแกก็เอาไปด้วยเวลาแกนั่งนั่งรีแลกซ์กับพวกเพื่อนๆแกอย่างเงี้ยผมก็ไปเดินเล่นตามรางรถไฟตามสถานี เดินไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ดูพวก อุปกรณ์ของรถไฟพวกรางสับพวกอะไรเงี้ยไอ้ตรงรางสับที่ผมชอบมากผมชอบไปดู
อืม อ๋อเหรอทำไมพี่
เพราะว่ามันแปลกไงว่ามันวิ่งแล้วมันแยกออกจากกันได้
อ๋อ
อ่าแล้ววิธีการทำงานมันภาพของมันสวยเวลามันวิ่งเป็นขบวน
อืม อืม
วิ่งเข้าทางโค้งวิ่งเข้าอะไรเงี้ยแล้วเสียงมันนี่โอ้โห
อืม
สุดๆเสียงเครื่องยนต์เสียงอะไรเวลาวิ่งวิ่งผ่านมาอะไรเงี้ย
อืม อืม พอเราฝังใจเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่พี่จะมีโมเดลสักคันเนี่ยมันมันมายังไงพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นมันรู้สึกจะประมาณป เจ็ดนะฮะคือรู้มาว่าที่เซ็นทรัลเนี่ย มันจะเป็นแหล่งที่มีพวกรถไฟโมเดล
ถึงท่านไหนพี่
เซ็นทรัลชิดลมไปเกือบทุกวันนะเซ็นทรัลชิดลมแล้วเราก็ไปดูราคาดูอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราก็เห็นแล้วมันก็ใฝ่ฝันว่าเดี๋ยวสักวันมึงเจอกูแน่ นะ
<laughs> ตอนนั้นราคาเท่าไหร่พี่แพงไหม
อ่า เอ่อหัวประมาณสี่ห้าร้อยครับแพงสุดก็พันกว่าบาท
รถไฟมันมี สมัยนั้นนะมันมีจากประเทศอะไรบ้างไอ้โมเดลเนี่ย
ตอนนั้นที่มาที่มาขายเมืองไทยมันมีอยู่ประมาณสักสามยี่ห้อมั้งสามสี่ยี่ห้อ
อืม
รีวารอซี่ลิมา ไฟแมน
ของฝรั่งหมดเลย
ของของฝรั่งของเยอรมันของอิตาลีพอเก็บเงินได้ก็
สามร้อยใช่ไหมประมาณสามสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่คันแรกสี่ร้อยกว่าบาทใช่
ตอนนั้นสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
แพงนะ
โหแพงมาก
อือหือ
ตู้พวกตู้อย่างเงี้ยก็ตกคันร้อยกว่าบาท
อือหือ
รางเส้นละยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วผมก็ไถไปไถมาเล่นอยู่แค่นั้นแค่สี่สิบเซนเนี้ย
อืม
เล่นอยู่เงี้ย
<laughs> มีความสุขแล้ว
ก็น่าสนุกแล้วพอมีหัวมารางสี่สิบเซนไม่พอ
ยังไง อ่า
เพราะว่ามันมันมันจอดมันก็เกิน
อืม
ก็ต้องเลือกเอาจะเอาไหนตั้ง
อืม
นะทีนี้มันก็เลยต้องดิ้นรนนะฮะดิ้นรนเพื่อจะหา
อืม
หาราง
อืม
ก็ต้องตอนนี้ต้องให้ได้เป็นวงแล้วจนมาอีกทีหนึ่งตอนทำงานที่ตอนนั้นผมทำหนังสือ อ่าปีสอง สองหก อ่าทำหนังสือนิตยสารใกล้หมอที่สะพานควาย
อืมอืม
ก็เริ่มมีเงินเดือน
มีเงินเดือนแล้ว
อ่าเดือนละสองพันห้า
อืม
อ่า ก็รอโบนัส
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ่าสมมติปีหนึ่งได้มาสองหมื่น
อืม
ผมเข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวปุ๊บ เหลือกลับบ้านห้าร้อย หมดตัว
กลายเป็นรถไฟ
รถไฟหมดเลย
อ่า คนที่อยากจะเริ่มสนใจเรื่องของโมเดลรถไฟอ่ะ หลักๆมันมีกี่ประเภทพี่
หลักๆนะรถไฟจำลองเนี่ย มันจะมีหลายสเกล แต่ที่ทั่วโลกเขานิยมเล่นกันเนี่ยก็คือสเกลที่กำลังวิ่งอยู่คือ whole scale
อืม
หนึ่งต่อแปดสิบเจ็ด
อืม
ถ้าเล็กลงมาสุดเนี่ยมันจะเป็น Z scale หนึ่งต่อสองร้อยยี่สิบ
อืม
แต่ผมไม่มีของให้ดู
อืม
แล้วก็ลองลงมาก็ N scale คือตัวนี้ N scale คือหนึ่งต่อหนึ่งร้อยหกสิบ
นี่คือรถไฟไทยด้วยป่ะ
อ่ะผมทำจำลองคล้ายๆรถไฟไทย N scale ฮะ
จิ๋วเลย อืม
นั้นคือสเกลเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขานิยมมาก เพราะว่า
พื้นที่เขาเล็กแน่ๆเลยใช่ไหมผมเดาเอา
พื้นที่ก็น้อย ฮะ แล้วเขาก็ apply การการวางไว้ใต้เตียงดึงออกมาเล่นได้ดึงลงมาได้พับลงมาเล่นได้ฮะ
เข้าใจ อ่า ดูเล็ก
ฮะ
ๆโอ้โหพอมาดูใกล้ๆนี่คือมันมันสมจริงโอ้ยนี่รถไฟมาแล้วพี่
กำลังจะออกมา
คือดูมุมแบบนี้นี่คือเหมือนของจริงเลยนะ
ครับ
มันขาดแต่เสียงนะผมว่า
ฮะผมปรับความเร็วรถถ้าเพิ่มเสียงมันก็ก็กดไอตัวฟังก์ชันมัน
เฮ้ยเดี๋ยวมีมีเสียงด้วยพี่
เนี่ยเสียงมาแล้ว
เฮ้ยเปิดบูดได้ไหมอะ
เปิดบูด เปิดกระดิ่งฮะ
อ๋ออ๋อมันมี มันมีแอปพลิเคชันเลยเหรอครับ
ใช่ครับมันมีฟังก์ชันของมัน
นั่นหมายความว่าในแต่ละคันนี่คือเขามีเสียง
ใช่ครับแล้วเสียงก็เสียงตรงรุ่นด้วย เสียงรถเวลาวิ่งจริงๆเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้
อ่า เป็นแบบนี้ อ่า โหยพี่
อ่าผมปิดเสียง
มีหน้ามันถึงแพงนะ
ฮะ
แล้วมีคันที่มีไอน้ำไหมพี่
มีครับ
งั้นเดี๋ยวโชว์ดีกว่า
อันนี้จะเป็นบิ๊กบอย <coughs> รถจากอเมริกันที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ยควันมันออกตามเสียง
นะ ใช่ครับ
ตามจังหวะเสียงด้วยนะ
ถ้าถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่จะออกดีกว่านี้นี่อันนี้มันจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ มันจะพุดพุดขึ้นมาเลย
โคตรเจ๋งเลยโคตรเจ๋งเลยอะ พี่ผมรู้แล้วทำไมพี่ ถึงชอบมัน
<laughs>
อันนี้ผมก็ชอบเลย <laughs> ผมสนุกจริงว่ะพี่
แต่
พอเราเริ่มมีความชอบเจอคนที่พูดจาภาษาเดียวกันแล้ว แล้วมันไปยังไงมาไงพี่ถึงมาโอ้โหเป็นฉากใหญ่โตนี่คือยังไง
ก็จากนั้นนะมันเริ่มมันเริ่มที่จะเจอคนเยอะขึ้นแล้วก็
อืม
เริ่มรู้ว่ามันมีหนังสือ
อืม
ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นจุดเริ่มต้น
ตรงนี้เหรอ
ฮะเพราะหนังสือโมเดล railroad สมัยก่อนเนี่ยมันขายอยู่ในเซ็นทรัลเนี่ย เล่มละร้อยกว่าบาทแต่ผมไปเดินจตุจักร สมัยก่อน
อืม
แล้วไปเจอ เล่ขายแบบว่าเล่มละยี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย
เสร็จเลย
เสร็จเลยครับไม่มีปกอะไรเงี้ยเอาเหมาซื้อมาแล้วก็มานั่งเปิดเปิดดูบอกอุ้ยมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
อืม อืม คราวนี้เราเริ่มประดิษฐ์แล้วเริ่มประดิษฐ์เรื่องของฉากเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ประดิษฐ์เหมือนกันแต่ว่าฉากพวกอุปกรณ์ยังอาศัยร้านสมใจอาศัยร้านแถวศิลปากรอยู่พวกหญ้าเทียม
อ่า
พวกอะไรพวกนี้ซึ่งสเกลมันไม่ได้
แต่เราเองก็มีเรื่องของ skill หรือทักษะเรื่องของการเรียนศิลปะมา
ใช่ครับ
มันช่วยเราอะไรเราตรงนี้ได้ไหมพี่
มันช่วยมันช่วยในมุมมองของเราได้ฮะในการมองเอ่อเกี่ยวกับฉากทั่วไป
อืม
ว่าสีมันได้หรือยัง
อืม
หญ้ามันได้หรือยัง
อืม
อ่าแล้วก็ต้นไม้ควรจะอยู่ตรงนี้ไหม
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันพวกนี้มันเป็นธรรมชาติโขดหินทุกอย่างเป็นธรรมชาติมัน free form หมด
อืม
อะไรก็ได้
อืม
แต่ชั้นเชิงในการที่เราจะทำให้มันดูแบบ ดูดูเหมือนจริง
อืม
มากที่สุดเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงธรรมชาติจริงหรือดูในรูปทั่วไปว่า
อืม
หน้าตามเป็นยังไงแล้วก็มาทำสี นั้นส่วนส่วนของด้านเนี้ยมันจะเป็นมุมมองภูเขา
ใช่
นะฮะ
อืม
จะโชว์ที่โขดหินเยอะหน่อย
ครับ
โขดหินตรงตรงตั้งต้นหน้าผาของการรถไฟออกมานะฮะ
อืม พวกนี้พี่ใช้วัสดุอะไรทำ
อ่าเป็นซีเมนต์ขาวครับ
เป็นเป็นซีเมนต์
ข้างข้างในมันจะเป็นโพรงนะฮะเป็นเป็นเป็นโครง
อ๋อไม่ไม่ให้ทึบใช่ไหมเป็นโครง
อ่า ไม่ทึบครับไม่ทึบ
ขึ้นโครงด้วยอะไรก่อนพี่เนี่ย
ขึ้นโครงด้วยไม้เสร็จแล้วก็ใช้เป็นมุ้งลวดคุมตามแบบของเรานะ
มุ้งลวดมันอ๋อมันมันกดมันมันปรับได้
ใช่ครับ อ่าแต่ว่าโครงไม้มันต้องมันจะต้องตามนี้เลยนะ โครงไม้มันต้องตามตามที่เรากำหนดไว้เลย
อ๋อ เออ
แล้วมุ้งลวดก็คุมคุมเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าก๊อซ ปูทับอีกทีหนึ่ง
อืม
ทากาวลาเทค
อืม
พอแห้งปุ๊บทีนี้ก็เริ่มมาลงซีเมนต์ขาว
อืม
นั้นถ้าถ้ามองมองในมุมมองของของของคนที่ยืนอยู่เราย่อตัวมาเนี่ย
ใช่ เนี่ยหมูตัวเล็กๆนี่นะ
เราก็จะเห็นมุมมองของยอดเขาที่มีต้นสน
เออจริงว่ะ
นะต้นสนขึ้นไปสูงๆนะ
เออมันมันต้องสวยทุกมุมอย่างที่พี่บอกจริงด้วย
ฮะมันต้องมันต้องมีมุมมองที่เรามอง คือจริงๆแล้วนะผมผมเองก็ยังคาดหวังอนาคตเลยไม่ค่อยได้นะเพราะงานงานหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาทำนาน
อืม
ถึงจะรับงานซ้อนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องมีคำตอบให้เจ้าของงานว่าทำไมไม่เสร็จ
อืม
ทำไมไม่ตรงเวลาอะไรพวกนี้
อืม
แต่บางทีผมก็คุยกับเจ้าของงานว่าผมเองเนี่ยผมไม่ได้ทำงานก่อสร้าง ไม่ได้ทำงานบ้าน งานเนี่ยมันเป็นงานผมผมพูดว่ามันเป็นงานศิลปะ
อืม
นั้นบางจุดบางอะไรเนี่ยบางทีผมทำใช้เวลานานมาก
อืม
อย่างต้นไม้เนี่ย ผมใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยในการวางแค่นี้
อืม
แต่ผมก็ดูมุมดูทุกครั้งไงก่อนจะวางว่ามันมันมันเหมาะสมไหม
กว่าจะปักได้แต่ละต้นเนี่ย
ก็จะใช่ครับ
มันต้องชัวร์
แนวไหนว่ามันจะสวยออกมาดูมุมนี้ออกมาดูมุมนั้น
อืม อืม
เพราะว่ามุมมองของเราเนี่ยแต่ละข้างมันไม่เหมือนกันบางทีดูมุมนี้สวยแต่ไปดูมุมนั้นมันอับ
เท่ากับว่าต้องสวยทุกมุมใช่ไหมฮะ
ฮะมันต้องสวยทุกมุม
เดินดูรอบเพราะที่ผมเดินดูรอบๆอ่ะ ผมก็บอกตรงๆนะว่ามันสวยทุกมุมเหมือนกัน
ฮะ
สมมุติถ้าพี่ทำโมเดลเสร็จแล้วเนี่ย พี่มีขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งมอบมันมีขั้นตอนไหน
ปกติแล้วเนี่ยเวลาทำเนี่ยผมก็จะจะตรวจทานรางตลอดเวลา
อืม
แต่บางจุดเนี่ยอย่างเข้าไปอุโมงค์ถ้าผมปิดข้างหลังแล้วเนี่ยผมเข้าไม่ได้แล้วอ่าผมก็จะใช้ไอ้กล้องเล็กๆแบบเนี้ย
อืมอืม อ่า
นะที่มันสามารถตั้งบนรถไฟได้
อ๋อพี่ตั้งบนรถไฟ
ครับ
เพื่อเอากล้องเนี้ย สำรวจ
นำหน้ามันแล้วก็วิ่ง
แทนสายตาพูดง่าย
แล้วก็ ฮะใช่วิ่งไปเรื่อยอย่างเงี้ยวิ่งไปเรื่อยอย่างเงี้ยวิ่งไปแล้วมันก็จะเห็นหมดเลย
ๆเราจะเห็นรายละเอียดว่า
detail ใช่
รางตรงไหนมันกระเดิด
ฮะใช่ครับ
ใช่ไหมเอ้ยเจ๋งว่ะ
ฮะ แล้วก็คือจะเห็นเลยว่าตรงไหนมันสกปรกตรงไหนมันมีปัญหาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อยิ่งโดยเฉพาะจุดอับสายตา
ฮะ ใช่ครับ
ความชอบความหลงไหลเนี่ย มันจะมีวันหายไปไหมครับพี่
อืมไม่มีทางครับเพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยรถไฟจำลองเนี่ยกับรถไฟเนี่ย เออเราเราฝังใจมาตลอดเพราะเราอยู่กับมัน มันมันเข้ากระดูกแล้ว
อืม
มันอยู่ในสายเลือดตอนที่เราทำงานเราได้ก้มลงไปมองเนี่ยมันก็ยังความรู้สึกก็เหมือนเราตอนอายุสิบขวบที่เราดูรถไฟวิ่งผ่านเรา ลักษณะเดียวกันเลย แล้วยิ่งตอนนี้มันเป็นโมเดลที่เราสามารถสร้างได้เยอะแยะหมดในในในฉากแต่ละฉากเนี่ยมันทำให้เรายิ่งมีความสุขมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเป็นมะเร็งมันเข้ากระดูกไปแล้ว คือเข้าไปอยู่ข้างใน หายใจเป็นรถไฟอะไรอย่างเงี้ย